เผื่อท่านจะมามี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
นโยบายหรือมาคุยอะไรด้วยที่จะให้โอกาสต่างๆ
เรามาสร้างความเข้มแข็งให้กับชมรมเครือข่ายของสมาคมนะคะ
รอได้ใช่ไหมคะ
ได้แก่จังหวัดชัยนาทนะคะ
ขออนุญาตพี่ก็ขออนุญาตไว้ ครึ่งวัน อ๋อได้ก็ได้ครึ่งวันก็จะได้แค่ครึ่งวันเพราะว่าตอนนี้ห้องประชุมฮอตมากครับ ดีว่าน้องกี้ได้จองให้ทันนะครับ
อยู่ไหน อ๋อทำงานเยอะค่ะค่ะ
ครับ ยังไงงั้น
แค่นี้ก็ก็ดีขอบคุณ
ผมไม่รบกวนเวลาท่านจะได้รวบรัดให้เสร็จทันเที่ยงนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
งั้นตรงนี้ส่งนี้ไปพี่อะไร
ค่ะ ผลเป็นประการใดเดี๋ยวนำเรียนให้ท่านทราบนะคะ
ครับผมขอบคุณครับครับสบายครับ
เครื่องยังไม่ได้เปิดเลย เครื่องฉายยังไม่ได้เปิด ใครจะเปิดให้เรา ห้องประชุมน่าจะเป็นสำนักงานจังหวัดดูแลถ้าใครติดต่อที่สำนักงานจังหวัด อ๋อให้มาเปิดเครื่องฉายสไลด์ให้ด้วยค่ะ เปิด เฟิร์นปิดก่อนก็ได้ มัน มันหาที่เปิดเมาส์ไม่เจอ เมาส์ไร้สายไง
เนี่ยมันหมดถ่านเหรอ
อ๋อไม้เมาส์สายเมาส์สาย
นี่ไงได้แล้วนี่ไง
เมาส์สายพี่ถาวร โอ้ เรา
ไร้สายนี่ก็ได้ค่ะใช้ได้ละ
โน้ตบุ๊กเฟิร์นต้องมาจัดการให้พี่นะพี่ไม่เคยใช้ อ๋อ พี ซี เจอละเจอละเจอ พี ซี ละ มันจะบ้า แบบ
เนี่ยเนี่ยอันไหนเอาอันไหนจะให้อันไหน
คิงตันคิงตัน
ไหน นี่ใช่ไหม
ค่ะ อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ข้อบังคับ
ให้เขาปริ้นออกมาน่ะแม่ปริ้นหรือยังเพราะหนูส่งขึ้นไลน์
อ่ะ อ่าอ่า ตกลงระหว่างที่ระหว่างที่เรารอเจ้าหน้าที่มาเปิดจอให้นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงข้อข้อบังคับเอ่อเงื่อนไขในการจัดตั้งชมรมนะคะ ประธานต้องเป็นผู้ดูแลคนพิการโดยสายเลือด นะคะ กรรมการ รองประธานในตำแหน่งรองประธานเลขาเหรัญญิกต้องเป็นผู้ดูแลด้านหลังบัตรคนพิการนะคะ และ กรรมการ ในชมรม ต้องมีอย่างน้อยเจ็ดคน ไม่เกินสิบห้าอย่างมากไม่เกินสิบห้าคน ปัจจุบันเรามีกี่คนคะ หนุ่ยปัจจุบันเรามีกี่คนคะเจ็ดคนอ่าของเดิมมีเจ็ดคน นะคะ การที่ จะมาเป็นกรรมการได้ นะคะท่านต้องเป็นสมาชิกชมรมก่อน โดยเขียนใบสมัครสมาชิกปีที่แล้วเราทำมาแล้ว ไหนใครที่นั่งอยู่ในนี้ยังไม่ได้กรอกใบสมัครสมาชิกชมรมบ้าง แค่คนเดียว นะคะ ต้องกรอกใบสมัครสมาชิกชมรม
ทำไงครับ
ทำยังไงครับ
มีใบสมัครหรือยัง
อ่า โอเคอ่างั้นวันนี้สตาร์ทใหม่หมดเลย
นี่ครับ ผมก็ไปรวบรวมมา
ขอดูหน่อย
นะคะ
ที่ตั้งชมรมมาก็ได้มาสามสิบกว่าคน อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อขอดูหน่อยอ๋อ
อ๋อนี่ใบสมัคร
นี่ใบสมัครค่ะของสมาคม
ใบสมัคร ของสมาคมของชมรมมีไหมคะ
นานเนาะ
ไม่มีมีแต่ของสมาคม
อืม เป็นชุด
เดี๋ยวเครื่องแม่ด้วยไม่ได้ใช้อะไรเป็นที่เครื่อง
เนี่ยไปขอความอนุเคราะห์มาจากเทศบาลเลย
อ๋อไม่มีของชมรมค่ะมีแต่ของสมาคมค่ะ
ค่ะ อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆแล้วจะเห็นหน้าตาสมัครเป็นไงนะคะ
ต้องก็อย่างว่าหลังจากปิดประชุมเราก็ไม่ได้ขยับต่อมันก็ถึงได้
ค่ะ อันดับแรกนะคะ คนที่จะเป็นสมาชิกชมรมต้องมาสมัครเป็น เขียนใบสมัครกรอกใบสมัครพร้อมด้วยเอกสาร บัตรประชาชน ผู้ดูแลทะเบียนบ้านผู้ดูแลบัตรคนพิการทะเบียนบ้านคนพิการ
มันช้า
หรือถ้ามีบัตรประชาชนคนพิการด้วย
เดี๋ยวไม่ได้ต้อง
ก็เอามาสมัคร
มันได้ได้ช่องตัว
กรอกใบสมัครนะคะ อ่า
แป๊บนึงเดี๋ยวแม่
หน้าเอาให้ดูเลยก็ได้
เซฟแล้วนะ
นี่หน้าตาใบสมัครของชมรมเป็นแบบนี้
เดี๋ยวกัน
อันนี้เป็นของสมาคมค่ะ
ค่ะ
เครื่องอะไรเร็วๆ
นะคะอันนี้สมัครสมาชิกชมรมนะคะเดี๋ยวขึ้นจอได้จะขึ้นจอให้ดูไอ้ที่ทำกันไว้ก็คือนี่ของสมาคมนะคะ
เครื่องนี้ชื่อเครื่องอะไร เครื่องนี้ค่ะ อันนี้ใช่ไหมจังหวัด เอ็กซ์ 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 นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพิมพ์ให้ ก็มันเอ๋มากเลย
เอกสารแฟ้มนี้นะคะเป็นคู่มือดำเนินงานของชมรมนะคะ อ่านี่เงื่อนไข นะคะเลือกดูเลยนะคะจะดูจอไหนนะคะเงื่อนไขการจัดตั้งชมรมนะคะอย่างที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้นะนะคะ ก็มีการประชุมกันเพื่อจัดตั้งกรรมการบริหารชมรม นะคะอย่างน้อย เจ็ดคนไม่แต่อย่างมากไม่เกินสิบห้าคนในเจ็ดคนนี้นะคะจะต้องมีคนนอกมีคนนอกได้หนึ่งคนคนนอกก็คือคนที่ ที่ไม่ได้เป็นผู้ดูแลด้านหลังบัตรคือเป็นอาสาสมัครเป็นอสมที่เราอยากจะให้เขามาช่วยงานหนึ่งคนได้นะคะอาจจะมีผู้ดูแลหกคนแล้วก็มีคนนอกได้หนึ่งคนรวมเป็นเจ็ดแต่ท่านอยากจะมีคนนอกสองคนคนที่ไม่ได้เป็นด้านหลังบัตรท่านต้องมีกรรมการแปดคน และมีคนนอกสองคนรวมเป็นสิบ เลขสิบ
บิน
เลขคู่เราไม่นิยมเอามาเป็นการจัดตั้งกรรมการเพราะมันเก็บกับคะแนนเสียงเวลายกมือเพราะฉะนั้นให้เป็นเลขคี่เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า เพราะฉะนั้นมันจะต้องถ้าอยากได้คนนอกสองคนต้องมีกรรมการทั้งหมดเก้าคน
เครื่องมันเป็นที่
นะคะ
ไม่เป็นไร
มีผู้ดูแลเจ็ดคนมีคนที่ไม่ได้เป็นผู้ดูแลสองคนก็เป็นเก้านะคะ
เจ็ดบาท บินสองชุดเลย
ตำแหน่งที่สำคัญคือตำแหน่งประธานต้องเป็นผู้ดูแลโดยสายเลือด
ต่อ
ตำแหน่งรองประธานเลขาเหรัญญิกต้องเป็นผู้ดูแลด้านหลังบัตรคนพิการ และสามตำแหน่งสี่ตำแหน่งนี้ทั้งหมดไม่ควรเป็นครอบคนในครอบครัวเดียวกันประธานรองประธานเลขาเหรัญญิก ไม่ควรเป็นสามีภรรยากันหรือเป็นลูกเป็นอะไรในครอบครัวเดียวกัน เป็นต้องกระจายเป็นครอบครัวอื่นนะคะที่มารวมกันทำงานนะคะ เอกสารนะคะ รับเลือกเป็นกรรมการทั้งหมด ประชาชนสำเนาทะเบียน สำเนาเอ่อสำเนาบัตรคนพิการตรงเนี้ยจะต้องจัดส่งให้ พิการกับสำเนาบัตรผู้ เป็นหนังสือรับรอง การรับรอง